ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งเรามีอะไรจะบอกนะคะ
อืม อารมณ์ดีเชียว
ไม่ได้เอาตังค์มาสักบาทเลยอะ
อ๋อเรามีเรามา
เรากำลังจะไป themall คือ themall เนี่ยอยู่ใกล้บ้านที่สุดแล้วนี่นับจากเริ่มถ่ายเนี่ยไปถึง
ตั้ง
themall เนี่ยจะแค่ประมาณสิบนาที
นี่ตั้งแต่เขาทำใหม่เนี่ยวันๆไปเนี่ยไม่รู้จะกินอะไรสิ่งที่มันยากคือกินอะไรดีเพราะมันเยอะมาก
วันนี้เราอยากจะไปซื้อซื้อชุดให้น้องทีน่า
ซื้อให้หลานเดี๋ยวนี้งานอดิเรกของเรานะครับก็คือการ
ซื้อชุดให้หลาน ซื้อของเล่น
<laughs> การซื้อของเล่นให้หลาน
กับซื้อชุด วันนี้เราอยากไปซื้อซื้อแปรงสีฟัน แล้วก็อยากไปซื้อลิปมันก็อาจจะดูแชมพูนิดหน่อย
อืม
แล้วก็อยากซื้อขนม ซื้อของกิน ถึงแล้วเห็นไหมคะ บอกแล้วสิบนาที The Mall Life Store งามวงวาน
อืม
ถึงแล้วค่ะ
แล้ว
The Mall Life Store งามวงวาน
สวัสดีครับ
นี่เข้ามาถึงเราต้องทำตามมาตรการก่อนนะคะ
อ่ะ
คือตอนนี้ The Mall Life Store งามวงวานเขา renovate ใหม่
อ่า
ดังนั้นก็จะมีร้านใหม่ๆเยอะมาก
โอ้เยอะมากเลยเขา renovate ใหม่ในภายใต้คอนเซปต์ว่า ahappyplacetolivelife นะครับคือมีความสุขได้ทุกๆครอบครัวเลยคือ
ชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัว
คือไม่ว่าคุณจะวัยไหนมาที่เนี่ยอยู่กันอยู่ได้ทั้งวันอ่ะผมบอกเลยปกติผมมามาที่นี่ประจำไม่ได้มาช้อปปิ้งนะครับมารอไบครับมารอไบช้อปปิ้งอีกที
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้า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 เลย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
ได้ไหม
มันเกินไปไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ สวยออก
มันเบาลึกไปไหมอ่ะ
ไม่ลึก นี่ก็น่ารักเขาดูดิ
อันนี้น่ารักเขากำลังฮิตใส่สีแบบสีแบบสว่างๆอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้ก็น่ารัก คือปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่ามาช้อปปิ้งกับคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะการเลือกเสื้อผ้า ทุกอย่างมันจะเร็วขึ้น <laughs> เพราะว่าเขาช่วยเลือก นี่อย่างนี้ไหมคะ
เขาใส่ชุดนี้อ่านข่าวได้ไหมอ่ะ
พี่ยุทธจะแสบตาไหม พี่ยุทธจะแสบตาไหมหรือคุณผู้ชมจะแสบตาไหม
หรอ คุณผู้ชมน่าชอบเพราะมันดูแบบ
คุณผู้ชมจะแสบตาไหม เราชอบชุดแสกอะหมายถึงว่าชุดจัมสูทอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบเป็นชุดแสกมันจะใส่ง่ายหน่อยเวลาไปทำงานอะ
อ่าชุดอย่างนี้ เป็นชุดนี้ และใส่ชุดนี้จะดูขายาวด้วย
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักนะ
ชุดนี้น่ารักนะ
หนักไหมอะอันนี้ มีตังค์
ฮะ
<laughs> ดูมันบางๆนะ จะพอจ่ายให้เราไหมเนี่ย
อย่าไปมองสิ่งที่ตาเห็นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันยุคนี้เขารูดกงรูดการ์ดเขาเขา
<laughs>
คิว อาร์ code กันหมดแล้ว
ที่หยิบไว้นี่หลายตัวแล้วนะคะ อุ้ยสิบเปอร์เซ็นต์ฟรีปอก
ไบร์ทเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนแบบขาดขาดเขาบอกว่าใส่ขาดแล้วมันดูวัยรุ่นดีก็ชอบอ่าอย่างเงี้ยรับรองชอบแน่นอนลายๆอย่างเงี้ยไบร์ทชอบผมเลือกตรงนี้ไว้ให้เขารับรองอะไรที่ดูมีอะไรอย่างเงี้ยไบร์ทชอบใส่นะ
เออเอออันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อันเนี้ยสวยเลย เข้ากับไบร์ทเลยสวยไบร์ทควรไปลองอันนี้
เฮ้ยเอาเหรอ ให้เราไปลองเหรอคะ
ไบร์ทควรไปลองตัวนี้ตัวนี้สวยเขาได้ไหม
เราว่ามันจะต้อง
เขามันยืน
เล็กกว่านี้เบอร์หนึ่งหรือเปล่า ต้องพับขึ้นมานิดนึงเหรอคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยน้องเพี้ยนอะเขาอ๋อมันต้องพับขึ้นมานิดนึงเหรอคะ
เดี๋ยวพับขาให้ ลองไปเดินดูกระจกสินู่นนะนู่น
น่าจะต้องไซส์เล็กอย่างที่น้องบอกเพราะว่ามันยืด
อืม
เสื้อบวม
เอาเบอร์นี้แหละแล้วเดี๋ยวไปไปเก็บเอวตรงนี้เข้านี่ไง
ผู้เชี่ยวชาญด้านกางเกงค่ะ เดี๋ยวฝากพนักงานขายไว้นี่คนนึงนะคะ
เดี๋ยวเขาไปลองครับผมบอกแล้วว่าผมอะสามารถทำงานที่นี่ได้เป็นประชาสัมพันธ์ได้ว่าร้านไหนอยู่ตรงไหนเป็นคนแฟชั่นสไตลิสต์ก็ได้เป็นคนช่วยบอกก็ได้ว่าให้ลองเสื้อผ้ายังไง
ได้ยินนะนินทาอะไรอ่ะ คุณศักดิ์สิทธิ์นินทาอยู่ใช่ไหม
นินทาอยู่ใช่ อีกร้านหนึ่งครับช้อปปิ้งต่อ
อาจจะ อุ้ยแบบนี้ก็น่ารักไง ใช่ใส่เป็นอย่างนี้ นี่มีสิ่งนี้ นี่นี่นี่เขาแต่งตัวเหมือนเราเลย
ไหน
กำลังดีเลยอุ้ยอันนี้ไซส์เราเลยอ่ะ
ไหนเต้นเต้นตามเพลงร้านสิ
อย่าอย่าให้เริ่มค่ะ เดี๋ยวไม่หยุดนะ ข้อเต่า
หายไปเลยอ๋อสวยดีนะเข้าสีอะไรอ่ะ
หน้าหนาวแล้ว สีเหลือง อันนี้สีเหลือง
เอาสีเอาสีสีอื่นๆสีนี้สวย
สีเหลืองสีชมพู นี่เราไปหยิบอันนี้มาอันหนึ่ง
เอาไหมเอาสีไหน เสื้อตัวเมื่อกี้สวย
สีเหลืองเหรอคะ
เข้าสีอะไรอะคะ
เอาสีเหลืองไหม
สีเหลืองก็ได้เอาสีชมพูไม่เอา
สีนี้เหรอคะ
อืม
สีไหนสวยกว่ากัน
เลือกไม่ได้เอาสองตัวเลยป่ะเราจ่ายให้ป่ะ
โอ้โห โอ้โห ลืมไปว่ามากับเสี่ย นี่กระเป๋าถือเราอะ
ตกใจช้อปปิ้งจนลืมกระเป๋าด้วยแหมทำตกใจอุ้ยกระเป๋าเราอะนี่ไงนี่สะพายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตรงนี้นี่ไง
แล้วก็มาถึงร้านของคุณผู้ชายนะคะ เจอเลยค่ะ
โหที่นี่ก็มีแบบร้านสูทที่แบบเราสามารถมาเลือกเวลาไปงานได้ฮะเดี๋ยวนี้ง่ายเลย
สีนี้กำลัง
สีนี้กำลังฮิตสีนี้กำลังฮิตแนะนำให้ซื้อสูทสีอย่างนี้ครับถ้าเกิดซื้อสูทตัวแรกอ่ะเพราะว่าสีดำโอกาสจะใส่จะน้อยกว่าอันนี้สามารถไปได้หมดเลยงานแต่งงานงานการ formal ก็ได้งานสบายๆก็ได้
อืม ก็คือคุณผู้ชายที่อยากจะมีสูทตัวแรกอย่างเงี้ยคนซื้อเป็นสีสีเทาใช่ไหมคะ
แนะนำแนะนำสีเทาถูกต้องครับอุ้ยมีกีตาร์ด้วยสวย
อุ้ยอันนี้ใช่ใช่อันนี้น่ารัก เห็นพร้อมเราเลยอ่ะ อันนี้น่ารัก
เป็นกีตาร์ด้วยสวยจัง
อันนี้แซกโซโฟนหรือเปล่า
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
แซกโซโฟนตรงไหนไบร์ทถามว่านี่คือแซกโซโฟนหรือเปล่าอันนี้มันคือนั่นไงที่เขาแบบไฟปะไฟเป่าปากไม่ใช่แซกโซโฟน
ไม่ใช่เหรอ อ๋อไป อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก
มาขอบคุณครับ
แล้วก็ใช้อันเก่าได้ มันจะมีตัวที่มันเป็น คือไบร์ทมีสร้อยอยู่แล้ว เราจะซื้อที่ห้อยๆเพิ่มดีไหมคะอุ้ยเขา
เป็น Uncle of Love ค่ะ
Angle of Love ค่ะ สวยไหม ขอลองได้ไหมคะ ปาดเหงื่อ ปาดเหงื่อนิดนึงอ่าอันนี้สวยนะ
ของคุณผู้ชายก็มีนะคะ
วิน่ารักเขาน่ารักวิน่ารักมากน่ารักมาก
อุ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้ถ้าแฟน Star Wars นี่กรี๊ดเลยนะ ดูดิ
ไหนมาเราใส่ให้
อ๋อนี่ใส่ได้นี่ไง ดูแต่งดูดู
ดูเป็นแบบว่าแนวแบบ
ดูดูแต่งตัวจัดเหมือนกันเท่มากเลยนะอืม
ใช่เท่เท่อันนี้ก็อันนี้สวยนะอันนี้เราว่าสีสวยอันนี้แปลกดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับตอนนี้ที่ห้าง themall Lifestore Ngamwongwan น่ะเข้าสู่ในช่วงธันวาคมแล้วเขาเลยมีการตกแต่งที่เป็น Christmas Decoration ไง
อ่าเป็นเทศกาลแห่งการ celebration celebrate
แล้ว ใช่แล้วก็มีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้าด้วยตอนนี้ตอนคืนขับมาเนี่ยจะแบบโอ้โหเป็นมีไฟแบบอย่างสวยเลยข้างหน้าพาไปดูก่อนสิ
อื มคือเข้าเดือนธันวาคมใช่ไหมคะมันก็ต้องเป็นเทศกาลคริสต์มาสนี่ค่ะต้นใหญ่มาก
นี่ถ้าเกิด ถ้าผ่านมาตอนกลางคืนเนี่ยไฟจะสวยมากเลยครับ
โอ้ยน่ารัก ขนาดโตแล้วยังชอบเลย
ใช่
อย่าดูนะคะเขาต้องถ่ายให้ขายาวๆหน่อยนะใจแล้วล่ะ
นี่
เราดูกัน
ถ้าขาไม่ยาวจะไม่รู้จะว่าไงแล้วเนี่ยเราลงไปขนาดนี้ฮะ ป่ะผมหิวละเราหิวละ
หิวอะไรหิวกาแฟก็เข้าไปข้างในห้างนี่พอเข้ามาเราก็จะเจอโถงสูงนะคะ themall เขา renovate ใหม่ค่ะ themall Lifestore Ngamwongwan
ใช่ ภายใต้คอนเซปต์ที่บอกว่า ahappyplacetolivelife ครับ
ชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัวค่ะ
มากันได้ทั้งบ้านเลยวันนี้กินอะไรดีคะ
เอาไปเลือกไปเลือกเพราะว่ามีให้เลือกหลายร้านเลยเริ่มตั้งแต่ชั้นหนึ่งตรงนี้จะเป็นโซน Gourmet Eat
ใช่ก็จะ
ก็คือจะมีหลายๆร้านให้เลือก
คือเดินเลือกกินทั้งวันก็ไม่หมดผมบอกเลยว่าเยอะมาก
ใช่ตรงนี้เป็นโซน greenhouse
ตรงนี้เราชอบมากตรงนี้สวยมากนะครับตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนกับอยู่อารมณ์อยู่บ้านเหมือนกับบ้านกระจกอะครับ
นี่ก็เป็นอย่างนี้เลย
ตรงนี้สวยมากเลยครับเป็นโซนที่เป็นโซน greenhouse ที่แบบตกแต่งอย่างสวยงามอะไรเงี้ย
อืมก็จะสว่างสว่างหน่อยมีแสงส่องเข้ามา
ที่สำคัญที่สำคัญ
แล้วก็ มีต้นไม้
ที่สำคัญสำหรับชาวโซเชียลเนี่ยก็คือ
คือ
ถ่ายรูปสวยเพราะเป็นแสงแบบ daylight เข้ามาสวยๆไงอืม
อื ม
ไบรท์เป็นคนที่ชอบใช้
อุ๊ย
ยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะครับซึ่งจะมีเลนอยู่เลนเท่าไหร่นะไบรท์
อะไรคะ
แปด เก้าและยี่สิบเอ็ด
เลนยิ่งใช้ยิ่งได้เราอยากเอาอันนี้อ่ะ
เห็นไหม
เขาก็จะไปแล้วเห็นไหม
จริงๆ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 
กูแม่เขาจะร่วมกับยิ่งใช้ยิ่งได้ดังนั้นถ้ามาช้อปปิ้งที่นี่เนี่ยมันเลยค่ะ
อ่ามียิ่งใช้ยิ่งใช้ยิ่งได้อะค่ะ
เราไม่ต้องพกเงินมาเราก็ใช้เงินในนี้
M card มีไหมคะ M card มี
M Card มีค่ะมีบัตร M Card
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วถือกระเป๋าขับรถมาเป็นคนถือของให้ด้วยนะครับ
อะไรอ่ะมันเบาๆ
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรเลยยินดีทำให้ ร้านนี้ชื่อว่าคาชาลาแปงนะผมอ่ะชอบกินกาแฟไบรท์ไม่ค่อยกินกาแฟฉันเนี่ยเวลาเข้ามาที่ร้านกาแฟต่างๆเนี่ยผมต้องเป็นคนสั่งให้เขาวันนี้เราสั่งเป็นชาผลไม้อบแห้งให้มาแล้วขอบคุณคร
มาแลั
บ้
ว
ของคุณผู้หญิงเป็น My Sunshine นะครับ
ครับ
My Sunshine
ตัวขนมที่เราแนะนำเลยก็จะเป็น garlic cream cheese bread ครับ
ค่ะ
Garlic cream cheese bread
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชาผลไม้อบแห้ง นี่หลังจากที่ renovate มานะคะ The Mall Lifestore Ngamwongwan เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่คว้ารางวัลใหญ่
อืม
สาม รางวัลแห่งปี
ใช่ มี Mall of the Year Store of the Year
ค่ะ
ร้านสุดท้ายก็คือ Brand Transformation of the Year
ซึ่งมันเหมาะมากจริงๆนะเพราะว่าตั้งแต่
มามอง
renovate มาเนี่ย
ใช่
มันดูทันสมัย มันเดินง่าย มันของเยอะ
ถูกต้องเลย
ของเยอะแบบเยอะมาก
และ เราในฐานะคนที่เดินเนี่ยเรารู้เลยว่ามันสมควรจริงๆแก่รางวัลนี้ครับ
ค่ะ นี่ไง Kids Planet เราจะไปซื้อเสื้อให้กับทีน่า ซึ่งตอนนี้ทีน่าตัวใหญ่มาก แล้วซื้อหัวโตอุ้ยรองเท้าน่ารักอ่ะ
นี่แค่นี่แค่ขนาดมีหลานนะครับวันๆก็คือมาเดินซื้อเสื้อผ้าให้หลาน
อุ้ยดูดิ ทุกคนดูดิอันนี้น่ารักอ่ะ
จิ๋วมาก ไปซื้อเสื้อดิไปซื้อชุดก่อนมิกกี้เมาส์
เอ้ยอันนี้น่ารัก ให้ทีน่าเป็นมิกกี้เมาส์อ่ะ น่ารัก
ใส่ได้ป่ะอันนี้อันนี้โตไปเปล่า
ต้องเอาไปตัดขายตัวเนี่ยได้ลำตัวเนี่ยได้เลยเพราะเขาตัวใหญ่
ใช่เขาตัวอ้วนไง
อันนี้น่ารัก
นี่ไงคู่กันเลย
เราจะให้เขาเป็นมิกกี้เมาส์
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้น่ารักตัวนี้น่ารัก
อันนี้น่ารัก นี่ไงสามถึงหก อันนี้เนอะ
ใช่อันนี้ค่ะ
อันนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักนะ
อันนี้กับอันนี้ไหนน่ารักกว่ากันคะ
อันนี้
อ่ะ <laughs> เสียงไม่เป็นเอกฉันท์
ไม่แต่หวานไปอันนี้เป็นหวานไปแล้วว่า
ใช่ เราอยากให้เขาแบบเป็นแบบแมนแมนนิดนึง
นี่แค่ขนาดมีหลานนะคือแบบเพอหลานกันแบบวันๆนี่คือมาเดินคิดว่าจะให้หลานใส่ชุดอะไรกันดีมาถึงแผนกที่ผมสามารถอยู่ได้ทั้งวันครับผมเดินบ่อยสุดคือ
โดนัลด์ดักนี่มีสีเดียวเหรอคะ
Sport Mall นั่นเองนี่นี่เลยนี่เลย
นี่ไง
นี่ไงไซส์ M ก็ใส่ได้นี่ไง
เคอรี่ เราเป็นเคอรี่เหรอ เบอร์สามสิบ
นี่เป็นคนชุดสามแต้มที่แม่นสุดนะตอนนี้เวลานี้
อืม เอาอันนี้ใช่ไหมคะ จะเอาใส่เหมือนกันใช่ป่ะ
เอานี้สิคะเอานี้
โอเคชั้นห้าก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะคะที่จะเป็นโซนร้านอาหารเขาเรียก
อืม
Dining Garden ค่ะ โซนนี้นี่อย่างนี้
ทุกครั้งที่มาเนี่ยหนักใจตลอดเพราะว่าไม่รู้จะกินร้านไหนดี
ใช่ และวันนี้เรารู้สึกว่า
อยากกินอะไรคะ
ร่างกายต้องการปิ้งย่างค่ะ Nice to meet you นี่ค่ะ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านปิ้งย่างสไตล์เกาหลี modern
ค่ะ
ที่เขาคัดแบบเนื้อหรือว่าหมูแบบวัตถุดิบแบบพรีเมียมเลยทั้งไทยทั้งเกาหลีเลยแต่เขา adapt ให้มันเป็นรสชาติแบบคนไทยชอบแล้วขอสั่งเลยได้ไหมครับ
เอาเลยได้ไหมคะ เมนูประจำของเราเลยค่ะ
ค่ะหมูสไลด์ราดซอสนะคะ
ใช่ อย่างละหนึ่งที่
ปกติมาสองคนเนี่ยแบบสั่งแล้วกินไม่หมดเพราะมันเยอะมากวันนี้มีทีมงานนะครับก็เลยสั่งมาเยอะได้เพราะจะมีคนช่วยแชร์
อาปูดองซีอิ๊วเกาหลี
ตอนนี้หิวมากครับเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าคนหนึ่งอ่ะช้อปปิ้งเหนื่อยอีกคนหนึ่งนะขับรถคอยเดินตามถึงคงถือของช่วยเลือกเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกัน
เราบอกให้เราบอกให้ เราไม่หิวเลยอ่ะ
ทำไม
วันนี้เรา happy มากเพราะว่าเหมือนแบบเราได้ของ เดี๋ยวมื้อนี้นะก็อิ่มจังปังอยู่ครบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ I see ไม่เป็นไรเลยเรา happy เรา เรายินดีที่จะพามาเลยสมกับที่บอกเลยว่า happy place to live life
ชีวิตที่มีความสุขทุกครอบครัว
ยินดีพาเข้ามาอยู่แล้วครับ
วันนี้คือจะดูแบบดีดๆนิดนึงเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
happy มาก
อิ่มจัง
<laughs> อิ่มจังตังอยู่ครบ แล้วก็ของได้เยอะจังตังก็อยู่ครบ
ทีหลังน้องอยากจะกินอะไรอยากจะเดินเที่ยวอยากซื้ออะไรบอกพี่นะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พามาบอกเลยบอกพี่
ว้าว
Happy Place จริงๆค่ะกินข้าวกันนะครับไว้เจอกันครับบ๊ายบาย